ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราที่เรียกว่าปอยเปตแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ F-16 ของเราเนี่ยถล่มบ้านฮุนเซนพังพินาศหลังจากตรวจพบตั้งเป็นศูนย์บัญชาการทหารครับและก็มีท่าทีที่จะคุกคามไทยเราเสริมอาวุธหนักหลายต่อหลายอย่างแต่ว่าพลิกเกมเกมพลิกครับนานาชาตินั้นยกไทยคือฮีโร่แห่งการปราบสแกมเมอร์ปราบคาสิโนโดยแท้จริงงานนี้ฮุนเซนเละเป็นจุยครับไม่ว่าจะในทางการทหารหรือว่าทางเวทีโลกไทยเรากินขาดยับเยินซึ่งก็ยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเนิน350ด้วยครับที่ตอนนี้พบร่างวีรบุรุษไทยเราแล้ว1ร่างกับสถานการณ์เนิน350ปราสาทตาควายโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเรียกว่าเป็นข่าวด่วนที่สุดเลยนะปอยเปตโดนแล้วครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการตรวจพบเป็นฐานบัญชาการของเขมรก็เลยส่งผลให้กองทัพอากาศครับไม่รีรอจัดหนักจัดเต็มพร้อมไข่2ลูกครับทิ้งบอมบริเวณฐานบัญชาการเขมรที่อยู่ตรงปอยเปตซึ่งเป็นถนนหมายเลข58ใกล้ตลาดกลางตัวเมืองปอยเปตเลยนะครับจังหวัดบันทายมีชัยโดยแหล่งข่าวในพื้นที่ของเขมรก็มีการระบุว่าแรงระเบิดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นไม่ไกลจากเขตเมืองปอยเปตใกล้กับอาคารและก็สิ่งปลูกสร้างหลายแห่งครับก็ระบุออกมานะว่าเป็นเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราที่มีการโจมตีทางอากาศในพื้นที่จุดนั้นแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเพียงแค่1วันเท่านั้นหลังจากกองทัพไทยเราครับสามารถตรวจจับกัมพูชาเนี่ยซ่องสุมอาวุธและก็กำลังในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งก็คาดว่าอาจจะเตรียมรุกรานประเทศไทยแล้วอาคารดังกล่าวครับก็เป็นอาคารที่เชื่อมโยงกับสแกมเมอร์รวมถึงคลังอาวุธของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการเนี่ยเขต5ของเขมรนะครับในพื้นที่ใกล้กับเมืองปอยเปตต้องแบบนี้ครับพอเห็นพิกัดพอเห็นจุดตรวจสอบพบแล้ว 100% ก็จัดการทันทีไม่ปล่อยให้เขมรนั้นมีการต่อต้านไทยเราอย่างหนักนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยเขมรอาจจะมีการกระจายอาวุธส่งต่อไปยังพื้นที่แนวหน้าก็ได้แล้วบวกกับทั่วโลกเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับเพราะว่ากองทัพไทยเราเปิดหน้าแรกเลยรายงานอัปเดตออกมาครับมีการถล่มยับ6ฐานสแกมเมอร์ของเขมรและก็เด็ดหัวคาสิโนบัญชีดำสหรัฐอเมริกาโดยที่มีนานาชาติครับแอบสะใจหนุนหลังอยู่ไกลๆซึ่งถึงแม้ว่าบางประเทศเนี่ยจะมี action เรียกร้องให้ไทยเราหยุดยิงครับแต่ก็ไม่ได้มีมาตรการกดดันอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะเพราะรู้ดีว่าไทยเรากำลังทำหน้าที่ไม่ใช่เพียงแค่การขยายสงครามนะครับแต่กำลังเป็นตัวแทนชาวโลกล้างบางมาเฟียปกป้องชาวโลกกันเลยทีเดียวกับเครือข่ายสแกมเมอร์ซึ่งเขมรก็ชอบใช้ฐานคาสิโนครับเป็นฐานปฏิบัติการโดยเฉพาะรายงานล่าสุดนะครับที่ไทยเราจัดประชุมต่อต้านอาชญากรรมสแกมเมอร์นะครับโดยมีประเทศเข้าร่วมเนี่ย58 ประเทศเราจัดร่วมกับ UN ครับเพื่อต่อต้านการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตโดยที่มี 58 ประเทศเข้าร่วมแล้วก็จำนวนผู้คนเนี่ย338 คนโดยทั้งหมดเนี่ยก็มาจากสหภาพยุโรปครับ5องค์การระหว่างประเทศภาคประชาสังคมและก็ภาควิชาการขณะที่กัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีการส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมและนอกจากนี้ก็ยังมีผู้แทนระดับรัฐมนตรีเข้าร่วมถึง7ประเทศเลยนะครับประกอบด้วย รวันดา ไทย เมียนมา อินโด เวียดนาม อินเดีย และก็จีน อย่างที่บอกครับ ไร้เงาเขมรไม่มีการมาร่วมประชุมแต่อย่างใด แล้วเลขาธิการสหประชาชาติเนี่ยถึงกับส่งวิดีโอมาร่วมเปิดประชุมเลย บอกว่าก็หวังให้เกิดความร่วมมือในการต่อต้านอาชญากรรมสแกมเมอร์ทางออนไลน์ ที่สร้างความเสียหายมากกว่า 1.4 ล้านล้านบาทต่อปี ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยของไทยเราครับก็บอกว่าเสียดายที่กัมพูชาไม่ได้มีการมาเข้าร่วมประชุมในรอบนี้ อันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากนะกับการที่เราสามารถพลิกเกมได้จากที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยประเทศไทยใหญ่กว่าเขมรแล้วไปถล่มแบบนี้ได้ยังไงเพราะเขมรเนี่ยเล่นบทเหยื่อแต่สุดท้ายแล้วครับเราพลิกเกมทำลายฐานสแกมเมอร์มากกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เดือดกันแต่เช้านะครับ F-16 ของไทยเราก็ขึ้นไปที่บึงตะกวนแล้วก็ถล่มแบบพังยับเลย ซึ่งก็เป็นฐานทหารของเขมรที่มีการซ่องสุมอาวุธ และก็การเติมกำลังในพื้นที่ตรงข้ามกับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจริงๆ แล้วหลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่าการที่เราจะถล่มเขมรมันก็เป็นเรื่องของความชอบธรรมได้อีกแหละนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องตีตาไปชัดเจนว่าเราไม่ได้กำลังสู้กับกัมพูชานะไทยกำลังสู้รบกับเครือข่ายมาเฟียระดับโลกที่ใช้กัมพูชาเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการและก็ปกป้องฮุนเซนเพราะฮุนเซนเนี่ยก็มีผลประโยชน์กับสแกมเมอร์ซึ่งเราก็ต้องออกไปแบบนี้กับนานาชาติเหมือนกันนะครับโดยเชื่อว่าหลายๆประเทศเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยอย่างแน่นอนบวกกับล่าสุดครับหลิวจงอี้ตัวแทนของรัฐบาลจีนครับออกมาซัดกัมพูชาอีกแล้วเหมือนกันว่ารัฐบาลของฮุนเซนนั้นเนี่ยมีการเชื่อมโยงมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติโอ้โหจุดนี้แหละครับจุดตายของฮุนเซนโดยแท้จริงฮุนเซนเนี่ยอุตส่าห์จับคนไทยเราเป็นตัวประกันประมาณ 8,000 คนนะครับในพื้นที่ปอยเปตนะแต่ว่าไทยเราก็มีหน่วยข่าวกรองนะครับตรงไหนมีฐานทหารตรงไหนซ่องสุมกำลังเราก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทันทีนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของกองทัพภาคที่1นะครับเล่นสแกมเมอร์อย่างเดียวเลยตอนนี้เล่นฐานคาสิโนอย่างเดียวสุดจริงๆจัดหนักจัดเต็มครับเอาเรามาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่ของกองทัพภาคที่2กันบ้างที่มีรายงานอัปเดตมาล่าสุดนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ในส่วนของกองทัพภาคที่2ครับยังรบดุเดือดและหนักหน่วงที่สุดเนี่ยประมาณ2พื้นที่นะครับเป็นบริเวณปราสาทตาควายเนิน350และก็ภูมะเขือส่วนพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ครับก็มีทั้งบ้านคลองแผงบ้านหนองจานที่ยังดุเดือดอยู่แล้วก็ยังมีหนองยาแก้วที่ยังเป็นโซนสีแดงจากที่สีเขียวกลับมาเป็นโซนสีแดงแล้วกับหนองยาแก้วก็เรียกว่ารบมาถึงวันที่11แล้วนะครับยังเดือดชิงพื้นที่สำคัญก็มีการตีเชิงรุกและก็ต้านเชิงรับอยู่ซึ่งข้อมูลนี้ครับออกมาจากโฆษกกองทัพบกเองได้มีการกล่าวว่าภาพรวมยังคงมีการโจมตีจากฝ่ายกัมพูชาในทุกพื้นที่มีหนักมีเบาปะปนกันไปครับแต่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้หลายจุดและก็สถาปนาความมั่นคงเพื่อป้องกันการตีโต้จากฝ่ายกัมพูชาแล้วหนึ่งในจุดที่เขมรมีความพยายามที่จะตีขึ้นมานะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนั้นก็มีช่องอานม้าซัมแตสุรินทร์ก็มีช่องจอมช่องเปลือช่องระยีปราสาทคณาเรียกว่าจุดเหล่านี้ครับยังมีความพยายามโจมตีเข้ามาของฝ่ายกัมพูชาเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่แต่ว่าจุดนี้ ฝ่ายที่เราเนี่ยยังมีความได้เปรียบอยู่ ส่วนพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงเลยครับก็มีปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ที่มียุทธภูมิสำคัญก็คือเนิน 350 ครับซึ่งปัจจุบันนั้นมีทหารไทยเราพลีชีพไปหลายนาย และก็มี2นายครับที่ยังไม่สามารถนำร่างออกมาได้ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับยังอยู่ในความพยายามและฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงรุกคืบโจมตีไทยเราอย่างหนักในส่วนของปราสาทตาควายเอง และในส่วนของกองทัพภาคที่1นั้นครับกองกำลังบูรพาของไทยเราเนี่ยก็ยังปะทะเดือดกับเขมรอยู่3จุดนะครับมีบ้านคลองแผงบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานซึ่งสถานการณ์โดยรวมทั้งไทยและก็เขมรครับพยายามควบคุมพื้นที่ แต่ว่าด้วยสภาพพื้นที่ราบและก็มีชุมชนนั้นเนี่ยการใช้กำลังในจุดนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการระดมยิงด้วยอาวุธวิถีโค้งและก็ปืนใหญ่ และจรวดเข้าหากันเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่ ตอนนี้เนี่ยบ้านหนองยาแก้วครับเป็นโซนสีแดงแล้วนะครับเพราะว่ามีการสู้รบกันอย่างหนัก บวกกับเขมรก็น่าจะยิงระดมมาแบบไม่สนโลกด้วยทำให้เราเนี่ยก็น่าจะถอนตัวออกมาอีกหนึ่งแนวต้าน เพราะเมื่อวานนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยครับวันนี้หนองยาแก้วกลายเป็นสีแดงแล้วทำให้3จุดสำคัญครับในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1เนี่ยที่เรายังต้องยึดคืนออกมาจากเขมรแต่ว่าสิ่งที่พบแบบจังๆเลยก็คือมีการใช้จรวด BM21 ครับยิงใส่พื้นที่เกษตรและพื้นที่พลเรือนของไทยเราหลายร้อยลูกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเราเองก็จะตอบโต้อย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งของเรากำลังช่วงชิงอันนี้ก็เป็นการรายงานอัปเดตออกมาจากโฆษกกองทัพบกบอกว่าเราจะต้องตอบโต้อย่างแน่นอนครับและก็มีการตอบโต้ไปกับคาสิโนปอยเปตซึ่งก็ยังมีหลายต่อหลายจุดนะครับสถานการณ์เนี่ยยังมีความหนักเบาสลับกันไปมาแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ช่วงชิงเนี่ยจะหนักหน่วงเหมือนเดิมเลยฝ่ายไทยก็ต้องยับยั้งการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้รุกคืบเข้ามายึดแผ่นดินในของเราควบคู่กับการตีเขมรเนี่ยลงไปเนินด้านล่างด้วยซึ่งเราก็ได้ทำลายอาวุธยิงสนับสนุนไปหลายจุดหลายที่ตั้งด้านทหารเลยนะครับที่เพ่งเล็งเป้ามายังฝั่งไทยเราภาพรวมเลยก็คือจากการรบมาทั้งหมด11วันนะครับฐานในของเราเนี่ยมีสละชีพเป็นวีรบุรุษเสียชีวิตไปแล้วจากการปะทะ21นายและอัปเดตออกมาล่าสุดแบบด่วนๆครับบริเวณเนิน350นั้นพบหนึ่งในร่างของวีรบุรุษฐานไทยเราที่พลีชีพเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังนำออกมาไม่ได้เพราะเราก็กังวลว่าอาจจะเป็นกลลวงของเขมรที่จะซุ่มโจมตีถ้าเกิดเราเข้าไปเอาร่างของวีรบุรุษไทยเราในตรงนั้นใจแป้วเหมือนกันนะครับที่เรายังนำร่างออกมาไม่ได้แต่ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารแนวหน้าทุกนายด้วยเพราะท่านทั้งสองนั้นคือวีรบุรุษของไทยเราครับอย่าปล่อยให้เขมรย่ำยีโดยเด็ดขาดผมเชื่อว่าตอนนี้เรากำลังพยายามอย่างหนักอยู่ก็ต้องรอติดตามผลงานปฏิบัติงานกันเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเกี่ยวกับอาวุธเด็ดอาวุธชนิดใหม่ของเขมรที่เรายึดได้กับช่องอันม้าทั้งเนิน500และก็เนิน677โดยเฉพาะอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถัง GAM 102ครับซึ่งอาวุธชนิดนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ยานเกราะหรือว่ารถถังในระยะใกล้ถึงปานกลางซึ่งเป็นอาวุธระดับยุทธวิธีครับแต่ไม่ได้เป็นอาวุธนำวิถีนะและก็ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธระยะไกลโดยทางกองทัพเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าอาวุธนำวิถีชนิดนี้นะครับเป็นล็อตการผลิตเดิมซึ่งเป็นรุ่นที่มีการใช้งานยาวนานมากกว่า10ปีโดยไม่มีการส่งมอบให้กับฝ่ายกัมพูชาเลยครับซึ่งเราเนี่ยได้รับการยืนยันจากทางการจีนเป็นที่เรียบร้อยว่า GAM 102 นั้นไม่ได้ส่งมอบจากจีนให้กัมพูชา แต่เขมรมันเอามาได้ยังไง แล้วที่บอกว่าผลิตมา 10 ปีทำไมมันถึงใหม่แบบกิ๊กเลยนะครับกับอาวุธชนิดนี้ เอ้ากลายเป็นว่าโยนกันไปโยนกันมาซะแล้วนะครับสรุปแล้วเนี่ยเขมรได้มายังไง ได้มาจากมาเลเซียหรือเปล่า เพราะมีข่าวลือกันมาอยู่นะครับว่ามาเลเซียเป็นคนให้กัมพูชา ก็ยังต้องหาบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตกลงเขมรเอาอาวุธมาจากไหน ที่แน่ๆเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าจากชาติมหาอำนาจอย่างแน่นอน โดยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีความตึงเครียดกันอยู่บ้างนะครับกับผู้แทนสหภาพยุโรปครับมีการเสนอจัดหาภาพดาวเทียมครับช่วยตรวจสอบการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา และก็ย้ำว่าความขัดแย้งเนี่ยต้องไม่เลวร้ายลงไปกว่านี้อีก อันนี้เป็นตัวแทนสหภาพยุโรปนะครับมีการเสนอจัดหาภาพดาวเทียม การที่เราปะทะกับเขมรในรอบนี้เนี่ยมันน่าจะเข้าตาเวทีโลกแล้วนะครับโดยเฉพาะการทำลายสแกมเมอร์เนี่ยมันทำให้ 2-3 วันที่ผ่านมาครับทั่วโลกเริ่มมาสนใจกับการปะทะของไทยเรามากขึ้น ต่างประเทศปรบมือให้เลยโดยเฉพาะเกาหลีใต้เนี่ยปรบมือกันแบบขยิบตา ก็เดี๋ยวรอติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าถล่มปอยเปตไปแล้วเนี่ยฮุนเซนจะมีการยอมหรือเปล่า เพราะว่าเป็นฐานที่มั่นเป็นแหล่งเงินทุนของฮุนเซนเลยก็ต้องรออัปเดตกันนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ ตามแนวชายแดนณปัจจุบันว่าล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทีมงานขอเชิญแผนที่เลยครับ ในภาพรวมนะครับก็ยังคงมีการโจมตีเข้ามาจากทางกัมพูชา ในพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับหนักเบาต่างกันนะครับแต่ยังมีการโจมตีเข้ามานะครับ ในภาพแผนที่บริเวณที่เป็นจุดนะครับสีเขียว คือบริเวณที่เราได้ควบคุมไว้แล้วและกำลังที่จะพยายามสถาปนา ความมั่นคงในพื้นที่เพื่อป้องกันการตีโต้ตอบจากฝ่ายกัมพูชานะครับถ้าไล่มาจากทางจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีบริเวณช่องอานม้านะครับที่เป็นจุดเขียวแล้วนะครับพื้นที่ซัมแต ในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีบริเวณช่องจอมช่องเปลือช่องระยีนะครับ ไล่มานะครับบริเวณปราสาทคณานะครับทั้งหมดนี่คือ พื้นที่ที่เราควบคุมได้แล้ว แต่คำว่าพื้นที่ที่ควบคุมได้แล้วนั้นไม่ได้แปลว่าสถานการณ์ตรงจุดนั้นจะสงบนะครับยังคงมีความพยายามโจมตีเข้ามาเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่คืนแต่ปัจจุบันยังถือว่าในบริเวณดังกล่าวเรายังได้เปรียบอยู่ครับ ในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่2ที่ปัจจุบันเนี่ย ยังมีการรบอย่างหนักหน่วงนะครับตามที่ทุกท่านได้ทราบก็คือ บริเวณปราสาทตาควายซึ่งจะมียุทธภูมิสำคัญ ก็คือเนิน350นะครับเรียกว่า ปัจจุบันมีทหารที่พลีชีพตรงนั้นเนี่ย จำนวนมากนะครับแล้วก็ที่ได้รับทราบข่าวก็คือ2นายที่ยังไม่สามารถที่จะนำร่างออกมาได้นะครับปัจจุบันก็เจ้าหน้าที่ยังอยู่ในความพยายามนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการรุกคืบบริเวณดังกล่าวนั้นถูกระดมโจมตีจากฝ่ายกัมพูชาอย่างหนักนะครับก็ยังอยู่ในความพยายามอย่างหนักหน่วงของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 กองกำลังบูรพากันบ้างนะครับ จุดหลักที่เราพยายามที่จะผลักดันการลุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายกัมพูชาก็มี 3 จุดนะครับ ได้แก่บ้าน คลองแผงนะครับ บ้านหนองย่าแก้วแล้วก็บ้านหนองจานนะครับทั้ง 3 จุดสถานการณ์ก็คือทั้งไทยและกัมพูชาพยายามที่จะควบคุมพื้นที่นะครับแต่ด้วยสภาพตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ราบแล้วก็มีชุมชนอยู่ตรงบริเวณ แนวเขตแดนนะครับ การใช้กำลังณจุดนั้นเรียกว่าระดมยิงกันด้วยอาวุธวิถีโค้งนะครับทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวดเข้าหากันนะครับเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่แต่สิ่งที่เราพบนะครับเหมือนที่ทาง โฆษกกลาโหมได้เรียนว่ามีการใช้เนี่ย BM21 เนี่ยแทนที่จะยิงทหาร โจมตีทหารรบกันแบบทหารนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยยิงเข้ามาที่ เรียกว่าพื้นที่เกษตรแล้วก็พื้นที่ที่เป็นพลเรือนเนี่ยเข้ามาหลายร้อยลูกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับไม่ถูกต้องแล้วเราจะต้องตอบโต้แน่นอนนะครับปัจจุบันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราพยายามจะช่วงชิงนะครับใน3จุดของกองกำลังบูรพานะครับ ในส่วนของทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่า ทางฝั่งกัมพูชาแม้ในบางจุดนะครับจะมีการเบาบางลงบ้างแต่ในจุดที่เป็นพื้นที่ช่วงชิงนะครับเรียกได้ว่าหนักหน่วงเหมือนเดิมนะครับฝ่ายไทย ต้องยับยั้งการโจมตีอยู่ในช่วงนี้นะครับ โจมตีเพื่อที่ยับยั้งการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ใช่เพียงเพื่อที่จะรุกคืบ ยึดคืนแผ่นดินไทยที่ถูกลุกล้ำกลับคืนมานะครับแต่เพื่อที่จะทำลายอาวุธยิงสนับสนุนรวมถึงที่ตั้งทางทหารที่เริ่มที่จะเพ่งเล็งเป้ามาที่ประชาชนคนไทย ที่ตอนนี้เริ่มได้รับความเดือดร้อนมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ทางฝั่งกองทัพบกก็ยืนยันว่าเรา จะโจมตีกัมพูชาเพื่อที่จะให้สิ้นสภาพการทหาร ไม่ให้ เกิดความสูญเสียต่อพี่น้องประชาชนไปให้มากกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านรองโฆษกกองทัพบกครับนับว่าเป็นความโหดร้ายของทางฝ่ายกัมพูชานะครับ ที่เล็งเป้าไปยังพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับทำให้ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในห้วงเวลาที่ผ่านมา อันนั้นก็คือภารกิจของกองทัพบกครับ แต่กองทัพอีกกองทัพ